สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีมีดควานช้างของหลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีมีดหลวงพ่อกวยรับชมหลวงพ่อกวยก่อนนะคะ เป็นมีดแนวควานช้างค่ะทุกท่าน ด้ามรวมฝัก19นิ้วค่ะ เฉพาะใบ11นิ้วนะคะ ดูลายค่ะ ดูลายหนุมาน ทุกท่านเห็นชัดไหมคะยาวรีวิวยากหน่อยนะคะเดี๋ยวน้ำให้ดูช้าๆ ค่ะ ด้ามรวมฝัก19นิ้วรัดด้วยทองอลูมิเนียมขาปินโต ค่ะ ดูกันค่ะ ยุบกลางๆนะคะทุกท่านเดี๋ยวเรามารับชมข้างในกันนะคะ ดูฝักค่ะความเก่าแก่ ค่ะ90กว่าปีขึ้นไปแล้วนะคะดู ความ เก่าแล้วก็ แตกรอยแตกค่ะ สวยงามมากนะคะ ท่านใดมองหามีดควานช้างอยู่นะคะ หลวงพ่อกวย ค่ะลงสักยันต์ลงคาถาไว้นี่ค่ะ ค่ะหนุมานนะคะแล้วก็ ท่านได้ฝังรู้สึกว่าฝังแผ่นทองไว้ตรงนี้นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยนะคะทุกท่าน มีดควานช้าง ศิษย์พี่ศิษย์น้องของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยงามมากนะคะ ดูแน่นหนา ดูศักดิ์สิทธิ์นะคะมวลสาร ท่านใดมีใจรักที่มองหาอยู่ก็ทักทายมาหาน้ำได้นะคะ มา แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ 081 335 6928 นะคะทุกท่านเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันค่ะ สวยงามมากนะคะ พกไปไหนมาไหนหรือว่าบูชาติดบ้านติดรถ หรือว่าเราค้าขาย บูชา ไปเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่ตัวเองและครอบครัวได้นะคะ ค่ะเรามารับชม อีกเล่มหนึ่งนะคะ นะคะอันนี้หลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่าน ด้ามรวมฝักก็19 นิ้วเช่นกันค่ะ ควานช้างนะคะมีดควานช้างรัดด้วย เหล็ก นะคะความเก่าแก่แตก เก่าเก็บเก่าแก่นะคะนี้ใช้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ด้ามไม้ฝักงาค่ะ สวยงามมากเลยด้ามงาใหญ่แล้วก็กำเต็มมือนะคะทุกท่าน ใหญ่มากๆแล้วดูสวยดูศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ มวลสารนะคะดู ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะดู พกไปไหนมาไหนนะคะทุกท่าน บูชาติดบ้านติดรถ หรือว่าเราเปิดร้านขายของ นี่ค่ะ ป้องกันลมพัดลมเพ ป้องกันพวกผีปีศาจหรือว่าคุณไสยนะคะ ค่ะ ดูข้างนะคะทุกท่านดูแบบแน่นหนามวลสาร ท่านใดมีใจรักสนใจโทรติดต่อโทรสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะทุกท่าน โทรมาคุยกับน้ำได้นะคะ งาฉ่ำนะคะงาฉ่ำงาสีน้ำผึ้งเลยค่ะใหญ่มากนะคะกำเต็มมือเลยค่ะ อันนี้ก็อายุก็ประมาณเท่ากันค่ะ อายุก็ประมาณ90กว่าปีขึ้นไปแล้วค่ะ ผ่านการใช้งานมาจริงๆค่ะเนี่ย ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเรานะคะ เขาจะนิยมมีดควานช้างขึ้นป่า ขึ้นเขาไปไล่ไปนาค่ะ เดินป่าเป็นพรานป่านะคะเดิน ไปไหนมาไหน เขาจะพกใส่ตรงเอวแล้วก็ใส่กระเป๋าค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อน้ำมานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ฝาก ช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ